สวัสดีทุกคน
Thousand changes of the cosmos
ลูก ซี เอ็มกลับมาแล้ว skin อลังการเวอร์
are orderly.
โอ้
I exhaustively observe the universe.
แค่ ท่าเดินก็สวยนะเนี่ย
The laws manifest in the eight desolations.
โอ้มาเกาะโอ๊ยไฮยาเตะ ยิงแม่งโอ๊ยเมื่อกี้มองเอฟเฟกต์ไม่ทันเลยอะ โอ้มีมังกรวนอยู่รอบๆนะท่าหนึ่งแต่กูจะตายแล้วตอนนี้ เออมันตีแรงจัง มาเก็บเลือดแล้วมาเจอกูแน่
Stars stream like a tapestry.
นี่ยิงแม่งยิงเบาจังล่ะ ลูกทำไมหนูยิงเบาจังเลยอะลูกยิงมีน่าจะตายแล้ว นี่ สวยนะสวยเลยชอบ ความที่แบบมังกร พ่นไฟออกมาเป็นกระสุนอะ โอ๊ยโอ๊ยรอเลี้ยวอย่านะ
Skilled hand plucks
อุ้ยถ้าสองจึงเกินแต่ตอนนี้ไม่ไหวละตึงเกิน โอ๊ยโอ๊ยยิงแม่ง กิลเดอร์เลือดน่ารักปุกปิกมากระวังตายนะนี่แน่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรอเลี้ยวอย่าอย่าทำเรา
The climate ever-changing.
นะ นี่แน่ ยิงแม่งเลย โอ๊ยระวังตายนะกิลเดอร์กิลเดอร์ระวังกิลเดอร์ เก่งมากทำดีมากเพื่อนอย่างไรเราก็ได้ first blood โอ้ยเอฟเฟกต์การเดินคือคือชอบเอฟเฟกต์การเดินอะสวยดี สวยจัง นี่นะ โอ้ยช่วยตี แมลงตัวนี้หน่อยดิ
The climate ever-changing.
โอเคได้ปิดเลนมา
The universe as a board, the stars as game pieces.
มาตอนที่ fight จบ ไปแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมาทำไมกันอะ
Never mind who commands the void.
ตีคลิปดีกว่า
Watch me break this game wide open.
เออเก็บเลือดแป๊บ สวัสดีครับกิลเดอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Align the five latitudes,
ตานี้ว่าจะไม่ออก รองเท้า นะ
recording the omens of a hundred affairs.
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยติดหิน
Stretch across the four seasons,
<laughs> ติดหินหินดูด
observing the signs of all things.
เออ
The great flies, soaring to reach the eight extremities.
เฮ้ยตรง นั้น จัดการมัน ยิงมัน เออ ตีมันตีมัน
Stars stream like a tapestry.
นี่ไม่ได้เนาะ ยิงมันยิงมันยิงมัน นี่แน่
The dragon's tail lies with the stars.
อันติ ไม่โดน หรือเปล่าหรือโดนวะ โอ้ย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 
The climate ever-changing.
ไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้ มีล่า
Dwelling high with the North Star.
ข่มขู่ข่มขู่เอามังกรไปข่มขู่ไปก่อน ตีครับตีทาง ดาร์กเล็ก
The climate ever-changing.
อย่าเพิ่งขี่มังกรลูกยิงก่อน ยิงเร็ว ยิงมัน เอ อ ตัวอะไรมาวะนะโอซานิฟ
Tapestry.
ไม่นะ ยูเดอร์บายนะเราช่วยได้ไม่ได้เลย เก็บเลือด โหเพิ่มมานาให้กูมาจึกหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่านะ อย่าจะเตะ ทำตัวนะ นี่โอ๊ยมีหน้าเกี่ยวว่าไปละ ยิงมัน เออ ทำดีมากเพื่อนซับอยู่ไหน ซับเพิ่งเกิดครับ นี่แน่ ขึ้นเป็นอันนี้แล้วกัน เราจะไม่เอารองเท้า
Tapestry.
จัดการ อีลอเรียล นี่แน่ อยากได้ฮายาเตะแต่น่าจะไม่ได้
Tapestry.
นี่ ไปมีหน้ามา มานาก็หมด ว้าวกลับบ้านแม่ง
Four seasons festivities. One should return.
เคลียร์คลิปครับ เคลียร์คลิป เคลียร์คลิปกันดีกว่า ฮายาเตะมา มีหน้าก็มา มาหมด เฮ้ย ระวังตายนะเพื่อน เพื่อนระวังตายนะ โอ้ย เพื่อนตายเรียบร้อย ไม่ต้องระวังแล้ว โอ้ยอย่า โอ้โห ชิบหายมาขนาดนี้ให้กูตายเลยไหม โอ้ยอย่านะ
Stars stream like a tapestry.
อย่า
The dragon's tail lies
อุ้ยแม่งไม่ตาย โอ้ย ชิบหาย ฮายาเตะมา กูตายเอง มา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  คิวเดอร์ตีฮายาเตะอยู่นะ ระวังนะเพื่อน ระวังนะ อ่าได้ อันนี้มาละ ต่อไปขึ้นเป็นโอมิ
Astronomical calculation.
โอ้ย อย่านะ
The great rock flies, soaring to reach
โอ้ย มันมีล้างซีซีอะ
the moon
อัดหน้าแม่ง
constellation.
ยิงมัน เออ ฉ่ำมาก ขี่มังกร เอ้ย ไม่ได้ขี่สิเล่นกับมังกรหรอ เคลียร์คลิปดีกว่า
Stream like a tapestry.
โอ้ย เลนนู้นเขาก็โดนนัวกันนะ เคลียร์คลิปก่อน เออ มาช่วยแล้ว แต่จะช่วยได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
Comets attack the moon.
อื
Mars guards the heart.
ม โอ้ย อีรอเลี้ยว ตายซะอีดอก
Fortune are man's
เรียบร้อย ช่ำ
Why insist on ascribing it to fate?
โอ้ย จะตีบัฟ ไปตีอะไรแมลงวะนะ โอ้ยอย่า อย่ามายุ่งกับหนู
Changing. Dwelling high with the North Star.
เอาไหม ไม่เขาจะเอา โอ้โห เพื่อน เพื่อน
The dragon's
อัดหน้าแม่ง
lies with the stars.
เฮ้ย อีมีน่า อย่านะ เออ เออ
The skilled hand plucks
ยิง เออ เก่งมาก กิลเดอร์ ป้อมเลือด น่ารักเกิน สกิดทีนึง โอเค แตกแล้ว แตกแล้ว ไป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  เอาซานิสมา โอมิอามา แต่ แต่เพื่อนกูตายแล้วอะ ให้กูทำอะไรอะ กูตายแล้วอะ
Why should I borrow the light of the sun and the moon?
ต่อไปเป็น ธนูเจาะเกราะ ขอลิงก์หน่อยนะ เออ เอาไปเลย โอเค ขอบคุณมาก เราได้ลิงมา เนี่ยชอบท่าเดินมากเลยอ่ะโอ้ยจะตีคีปค่ะไม่ได้ตีมึงเนาะอีกิ้งเหลน
Changing. I ask why the ninefold sky moves as it does.
มีหน้า มา
For whom do all the stars shine brightly?
ก็ขอนี้ได้ไหม ได้โอเคขอบคุณมากมีหน้า อย่านะ เราเรียกมันกลางอาณาเขตแล้ว กลับมานะ โอ้ยช้าไปไลน์ไม่ทัน กลับบ้าน กลับบ้านก่อน
Ends with the four seasons.
อ่าถ้าวับก็สวยนะ เอาดี สวยหมด ใครมันบังอาจจะมาตีป้อมน้ำฉันอุตส่าห์ทะนุถนอมมัน ยิงมัน รุมมัน เออ ครูทนุถนอมไว้อย่างดี
The climate ever changing.
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไร เอามังกรปะ
Stars stream like a tapestry.
อุ้ย วิลเลนโดน โดนไล่อะเพื่อน ช่วยไหม
The skilled hand.
ก็ต้องช่วยแหละ อุ้ยซานิดมา อุ้ยซานิด อย่า อย่ายุ่งกับหนู
The dragon's
เออ อุ้ย ตายหมด เรียบร้อย
defiantly ascending to the
กลับบ้านแบบสวยๆ ฉ่ำๆ ดับแดงต่อไป เย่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  อืม ถ้าว่าก็ยังสวยนะ เออ สวยทุก skill ทุก skill ทุกท่า ทุกอย่างเลยอ่ะ อืม ไปเลนบนดีกว่า ไปเคลียร์คลิป
The universe brims,
เพื่อนเลนกลางก็นัวกันใหญ่เหรอ
distant starlight twinkles.
ไป วิ่งเร็วลูก
My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
เร็ว เออ ยิงมัน แต่เอาจริงไม่ออกรองเท้ามันก็ไม่ ไม่ได้ดูเดินช้านะ ก็ดูเดินเร็วอยู่ อื ม
In the art of astronomical calculation, every question has an answer.
ยิงมัน
Every thought yields a discovery.
โอ้ยซานิดอย่านะ โอ้ เออ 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 เออ
Ever changing.
ไม่อยู่ละจ้า
As the year
กลับบ้านดีกว่าเนาะ ใครจะอยู่ก็อยู่ อย่านะ กูเก็บยิงแล้วนะ อ่า รอดไป ไป ช่วยเพื่อนต่อ ช่วยเพื่อนต่อ ไปกันเลย
As a board, the stars as game pieces.
เออ แล้ว เดี๋ยวนี้ก็คือ แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
Mind who commands the void,
ดีก็ป่วยแบบ ไม่มีสาเหตุ
to me break this game wide open.
น่าจะเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงละมั้ง ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะ ตอนนี้ ยังไงสิ
Align the five latitudes,
นี่นะ อุ๊ย สุกมาก
recording the omens of a hundred affairs.
นัดเมื่อกี้ไฮยาเตะโดนใบ จุกมาก
Stretch across the four seasons,
ตีป้อมมาตีป้อม
observing the signs of all things.
เราต้องชนะ อุ๊ยเลนล่าง แล้วกิลเดอร์ทำอะไรวะน่ะ เลนล่าง กิลเดอร์ กิลเดอร์ไม่เห็นเลนล่างจริงหรอ
The skilled hand
โอ้ยแต่เลนนี้ก็ เออ ยิง เลนนี้ก็ตึงอะ แต่ว่าขอกลับไปดูเลนล่างก่อนละกัน
Defiantly ascending to the ninth heaven in search.
กิลเดอร์ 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 โอ้ยผิดทาง ไม่นะ ป้อมเลนฉัน ไม่ เอ้ย กิลเดอร์ทำไมเราเหลือกูคนเดียว
The heavens move with constancy.
ชิบหาย ละ
The earth's chronicles are orderly.
ชิบหายละ
I exhaustively observe the universe, the laws manifest in the eight desolations.
มันจะไปลุม ตีดากันไหมเนี่ย ไม่นะ เก็บตังค์กัน ขอขยะกินหน่อยค่ะ หนูจนแล้ว ตีดาร์กอยู่แน่เลย
I ask why the ninefold sky moves as it does.
มึงนะ เพื่อนขอบัฟก่อน
For whom do all the stars shine brightly?
ไงกูก็น่าจะลาดไม่ได้
The moon parts from the constellations.
อ่ะ จริงๆด้วย ปล่อย skill ช้าไปอ่ะ ขอขยะกินหน่อยครับ แล้วการเงินไปซื้อดาบ มันปล่อยมาเลนกลางนะ
Ever changing.
แต่ว่าเลนกลาง มันก็ดูคลิปไม่ค่อยมีอ่ะ โอ้ยมันอยู่ในนั้นกันแน่เลย
Brims, distant starlight twinkles.
นี่นะ ทำเพื่อนกูเหรอนี่ตายซะ
My heart sets the course. Heaven gives birth to all things,
อีหม้อทอด
but humans are the most spirited.
ทำตัวนะ เดี๋ยวมันจะเจอกูซานิดโคตรแรงเออแรงจริง ซานิดแรงจริง
Stars stream like a tapestry.
เราจะไปเลนไหนกันดีเนี่ย ช่วยดูเลนทุกเลนแล้วกันเลนไหนที่ดูได้นะ
Align the five latitudes,
กิลเดอร์สวัสดีครับ
recording the omens of a hundred affairs.
ก่อนหน้านี้ไปไหนมาล่ะ
Stretch across the four seasons, observing the signs of all things.
หม้อทอด เฮ้ย เกิดอาการแบบกระตุกกระตุกนิดหน่อย ขอ แบบแดง
You will obey me.
ตีมังกรไหม
<laughs>
มังกรไหมเพื่อน ตีมังกรกัน ตีมังกรไหม
Stars stream like a tapestry.
ไม่น่าจะได้ตีแล้วแหละ บัตรมันจะหมดเวลาแล้วบาสจะไปตี ทำไมนะ
In the art of astronomical calculation,
ยิงยิง
every question has an answer. Every thought yields a discovery.
นี่
Huh. The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
เรา โอ้ย ตรงนู้นก็อยากไปช่วย ตรงนี้ก็ต้องดู หม้อทอดอย่านะ
The skilled hand plucks stars.
อย่านะหม้อทอดอย่านะ กูยิงนะ
The climate ever changing.
แพท แพทเห็นแพทยิงนะคะ
I seek the secrets of the cosmos, discerning the principles of obscurity and clarity.
ปะปะปะ ปะ นี่นะ เออ ยิงแม่ง สู้มัน เออ คิดไปเลยสิ shut down Blackpink in your area เลย
The skilled hand plucks stars.
อุ้ยรอเลี้ยว กลัว ยิงแม่ง นี่ สองนัดหาย
Our ambition lies in the vastness, Defiantly ascending to the ninth heaven in
ยิง เออ อย่านะ อุ๊ย เกิดอาการคือ
Heaven gives birth to all things, but humans are the most spirited.
เกิดอาการค้างนิดเล็กๆ น้อยๆ
Stars stream like a tapestry.
โอ้ย เน็ต ping อะรีบจบเลย รีบจบแต่ไม่เน็ต ping
The moon parts from the constellation.
นี่ ulti ติดอะ เออ
Our ambition lies in the vastness, defiantly ascending.
ยิงป้อม จะไปยิงคลิปทำไมล่ะ เย้ ชนะครับตานี้ สกอร์ของเกมนี้ก็อยู่ที่ค่า สิบหก ตาย หนึ่ง assist แปด นะครับ แล้วก็ damage สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย